สวัสดีครับอู่วอนะครับ วันนี้มานำเสนอ ระบบเฟืองท้าย limited นะครับ limited รถคันนี้เป็นไทเกอร์ ไทเกอร์กับสองซึ่งเฟืองท้ายระบบระบบเฟืองท้ายก็ธรรมดา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่า limited ทำงานยังไงนะครับ อันนี้เปลี่ยนดอกหยาบละ ไปที่ลื่นได้โดยที่ไม่ต้องหมุนฟรีข้างเดียวกรณีที่พื้นผิวลื่น อ้าวสตาร์ทเครื่อง อ่า ทีนี้สังเกตล้อนะครับ รถที่ติดตั้งระบบ limited ล้อจะหมุนตามกันไปพร้อมๆกันสองข้าง เอาเดินหน้า อ่า เห็นไหมครับ ถอยหลัง อ่า การทำงานของเขาจะ balance ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่เดินหน้าและถอยหลังทำให้รถไม่เหวี่ยง เวลาเข้าโค้งแรงๆ มันจะ balance นะครับ เอาเดินหน้า ด้านขวาไปหน้า ด้านซ้ายก็ต้องไปข้างหน้า เห็นไหมครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม สาม อูวอสาขาตรังนะครับ อ่ารถคันนี้เสริมแหนบ เสริมแหนบพร้อมที่จะบรรทุก การเสริมแหนบลูกยางต้องระยะห่างลูกยางต้องไม่เกินนี้ ถ้าเกินพับถ้าเกินน้ำหนักเวลาวิ่งเนี่ยทุกหนักเนี่ยจะไม่นั่งกลายเป็นไม่มีผลในการเสริมแหนบทั้งสองฝั่ง น้ำหนักวิ่งธรรมดาไม่แข็งไม่กระด้างทุกร้อยกิโลเริ่มนั่งนะครับ น้ำหนักระยะห่างของลูกยางนะครับ ช่างทุกคนต้องหาวิธีการพาลูกยางให้ถึงระยะนี้ไว้ อย่าให้เกิน ถ้าเกินไม่มีผลในการบรรทุก ต้องเป็นตันแล้วอ่ะถึงจะนั่งแต่ต้องนั่งแต่ห้าร้อยกิโลนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามอูวออยู่ ครับผมสวัสดีครับ